โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลย
คนไหนที่ต้องผ่า
ไม่เจอกันมา
โอ้ยคิด
แหม ได้ยินเสียงตัวเองด้วยนะฮะ โอเคสวัสดีปีใหม่นะคุณนาโนสวัสดีครับสวัสดีนะฮะ ท่านใดมีคำถามก็ถามมาได้เลยนะฮะ ที่ไม่ได้มองจอนี่ไม่มีอะไรฮะ เข้าไปดู หันไปดูทางคอมพิวเตอร์เนาะ ดูว่าใครพูดอะไรมาแล้วนะเสียงชัดนาดีเออวันนี้นาดีอากาศเย็นไหมฮะอืม หนาวไหมนาดีนะครับเนาะโอเค ท่านใดไม่รู้นะฮะนาดีนี่จังหวัดปราจีนบุรีนะ บ้านหมอเองนะทำไมยังไม่นอนนะก็ทำงานฮะ <laughs> เรายังไม่ได้ทำไลฟ์นี่ไงก็เลยมาทำไลฟ์ก่อนนะฮะ โอเค คนดูเยอะเลยค่ะเมื่อคืนหลักสิบตอนนี้หลักร้อยคุณหมอ ครับ ก็โอ้ถ้าอย่างนั้นนะรบกวนทุกท่านนะฮะรบกวนทุกท่านนะ ฝากกดหัวใจ นะฮะหัวใจตรงนี้นะกดหัวใจนะฮะ กดท่านใดไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ส่ง ของขวัญให้กันนะครับนะจริงๆขอบคุณจริงๆตอนนี้อยู่กันประมาณสักสองร้อยหกสิบท่าน นะโอเค อ๋อมีอาจารย์พันธ์จะคุณหมออโถด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีนะฮะก็ติดตาม ผลงานอาจารย์พันธ์อยู่นะครับมีโอกาสก็จะขอร่วมแจมนะฮะร่วมแจมคอลแลบกันหน่อยนะฮะ โอเค นี่ผมนี่ เพิ่ง ถอดเฝือกที่นิ้วนะฮะนี่ ยังงอได้ ไม่สุดเลยทำรีแฮบอยู่นะฮะอาจารย์นะ ให้ดู เล่นกีฬานะท่านใด จะเล่นกีฬานะครับอายุเยอะแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะฮะ <laughs> อาจจะได้รับบาดเจ็บนะทำงงทำงานไม่ได้นะครับ นั่นแหละฮะ ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาเจอกันนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะ โอเค ส่วนท่านใดเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็น สูตินารีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสูนะฮะดูแลสุขภาพสตรีนะครับตอบคำถามสุขภาพสตรีเป็นหลักนะครับ เพิ่นมีท่านหนึ่งถามมาเรื่องเลือดกำเดาเนี่ยโอ้โห ไม่ได้ส่องจมูกคนไข้มานานแล้วนะฮะ บอกกันตรงๆนะนานมากจริงๆนะส่องจมูกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ก็ จำไม่ได้แล้วนะคุณตายบอกว่าโอ้โหเคาะมา สามร้อยสามสิบสองหัวใจขอบคุณนะฮะขอบคุณนะโอเค กลายเป็นผู้ประสบเหตุนะนิ้วล็อกเหมือนกันใช่ไหมฮะ โอเค อ่ะ ท่านใดไม่มีคำถามเล่าให้ฟังอย่างนี้ วันนี้เนี่ยเพิ่งไปประชุมมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ folic acid นะฮะ โฟเลต แล้วก็เมทิลโฟเลตนะฮะนะ ย้ำนะฮะ folic acid โฟเลต แล้วก็เมทิลโฟเลตนะ เอ่อซึ่งสาม ตัวนี้เนี่ยก็ เป็น วิตามินตัวหนึ่งเหมือนกัน วิตามิน บี เก้า นะครับนะ แต่ว่าแหล่งที่มาเนี่ยแตกต่างกัน โฟเลตเนี่ยได้จากอาหารที่เราทานเข้าไปนะฮะ เช่นได้จาก ผักบรอกโคลีผักใบเขียวอะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วน folic acid ก็เป็นตัวที่สังเคราะห์ขึ้นมานะ เมทิลโฟเลตก็เป็นตัวที่สังเคราะห์เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง ในจังหวะที่นำเขาไปใช้นะฮะนำเขาไปใช้ อย่างตัว โฟเลตเนี่ยนะครับนะโฟเลตเนี่ย ก็ต้องไป ผ่านกระบวนการของร่างกายให้กลายเป็นเมทิลโฟเลตแล้วก็นำไปใช้ folic acid ก็เช่นเดียวกันนะก็ต้องผ่านกระบวนการ การนำเข้าไปใช้ ซึ่ง ประเด็นที่อยากบอกคือวันนี้เนี่ยไปดูข้อมูลนะว่าในต่างประเทศไม่ใช่ของไทยนะของไทยไม่มีข้อมูล อย่างใน เอเชียเนี่ยนะคนประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ไม่สามารถ metabolize นะไม่สามารถเอา folic acid ที่ทานเข้าไปเนี่ยกลายมาเป็น เมทิลโฟเลตได้ คือออกฤทธิ์ได้ไม่ดีนะทำให้ปริมาณที่ทานเข้าไปเนี่ย บางทีอาจจะไม่เพียงพอนะฮะอาจจะไม่เพียงพอ และบางทีก็อาจจะไปสะสมนะครับอยู่ได้ในบางตำแหน่งนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เรียนกันมาวันนี้ คือที่อยากบอกให้รู้คือ โฟลิกเนี่ยไม่ได้มีแค่โฟลิกอย่างเดียวนะมีโฟเลตด้วยนะครับนะมีเมทิลโฟเลตด้วยนะครับ คุณวิภาวดีสวัสดีจากเยอรมันนะฮะ Guten Abend นะฮะ Guten Abend ไหม นะฮะอืม นะ โอเค คุณหมอคะหนูมีซีสต์ที่รังไข่หกเซนเคยผ่าตัดลำไส้อุดตันมาแล้วหูสามารถผ่าซีสต์ได้ไหม คือผ่าได้แต่ผ่ายากอย่างนี้นะผ่าได้แต่ว่าผ่ายากก็ต้อง เรียกได้ว่าระมัดระวังอย่างดีเลยยิ่งถ้ามีข้อบ่งชี้ผ่าตัดก็คงต้องผ่านะฮะ ถ้ามีข้อบ่งชี้ว่าต้องผ่าตัดก็คงต้องผ่า แต่ว่าต้อง วางแผนอย่างดีนะฮะและก็ต้องอาจจะมีคุณหมอศัลยกรรมร่วมด้วย นะครับนะ เพราะว่าเราเคยมีภาวะลำไส้อุดตันไปแล้วเนาะโอ๊ตตัดเข้าโฆษณาฮะลืม บอกนะ ท่านใดไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม ปีนี้นะอยากได้ follower สามแสน follower นะฮะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยวันละประมาณสองร้อยฮะ วันนี้ผู้ติดตามใหม่สิบสามท่านนะฮะ เอาขอให้ถึงสัก สามแสน แล้วกันนะครับ นะคุณอย่าใช้อีว่าถือของนะฮะ ถ้ามีข้อบ่งชี้ผ่าตัดหมอก็คิดว่าคงต้องผ่า แต่วางแผนการผ่าให้ดีแล้วกันนะโอเค คุณหมอคะอยากสอบถามว่าเคยตัดหูดหงอนไก่ไปแล้วสามารถกลับมาเป็นซ้ำได้ไหมเป็นได้ฮะเป็นได้ หมอแนะนำนะถ้าลดโอกาสการกลับเป็นซ้ำนะฮะฉีดวัคซีนนะฉีดวัคซีนแบบสี่สายพันธุ์หรือว่าเก้าสายพันธุ์ เพราะว่าในวัคซีนสี่สายพันธุ์กับเก้าสายพันธุ์เนี่ยมี เป็นตัวที่ป้องกัน เอช พี วี สายพันธุ์หกกับสิบเอ็ดอ่ะ ซึ่งสองตัวนี้เป็นเป็นตัวที่ทำให้เกิด หูดนะฮะเป็นตัวที่ทำให้เกิดหูดก็ แนะนำนะนะครับนะแนะนำว่าฉีดวัคซีนเถอะจะช่วยลดโอกาสการเกิดนะฮะ อพอดีอยากลองกินยาคุมต้องกินแบบไหนยากินปรับฮอร์โมนคุณเนปจูนใจหมอนะฮะ ให้คุณเนปจูนอ่ะพบแพทย์ก่อน นะ หา เหตุผล วินิจฉัยให้ถูกต้อง ว่าเรามีความผิดปกติของฮอร์โมนอย่างไร ถึงจะกินเพื่อปรับฮอร์โมน นะวินิจฉัยก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งซื้อทานเลยเพราะว่า มันจะเป็นการ อาจจะเป็นการรักษาไม่ตรงจุดนะครับนะอืม พบหมอก่อนเนาะโอเค เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่รักษาด้วยการกินยา นะฮะรักษาด้วยการกินยา นะนอเอส นอเอสทิสเตอโรนโอเคมาสองปีแล้วมีผลเสียไหมครับ อืม คือหมอกำลังคิดว่าเราคุณมิมินี่อยู่ประเทศไหนในประเทศไทยใช่ไหมฮะ ไม่ไม่อยากทราบอยากทราบแนวทางการรักษา แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีอาการอย่างไร นะครับนะ เอ่อกินโปรเจสตินเนี่ยถูกต้องนะกินโปรเจสตินถูกต้องแต่ว่าโปรเจสตินที่กินเนี่ยมีหลาย มีหลายแบบหลาย Family อ่ะอืมนะฮะ ก็ ต้องดูนะฮะต้องดูว่าเรามีอาการอะไรแล้วก็จะวางแผนการรักษาแบบไหนส่วนใหญ่ นะฮะ ส่วนใหญ่นะ กินพวกนี้เนี่ยอาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยได้บางคนไม่มีประจำเดือนมดลูกแห้งได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่หมออยากให้เป็นนะครับนะเราจะได้ไม่ปวดประจำเดือนนะ มีรายงานเหมือนกันนะครับตัวที่แบบ ทานแล้วกลุ่มโปรเจสตินเนี่ยถ้าทานนานๆเนี่ยนะฮะ อาจจะมีภาวะ กระดูกบางได้ ไม่ได้พรุนนะแค่บาง มีได้เพราะฉะนั้น ถ้า ใจหมออยากให้ดูก็ดูเรื่องของ กระดูกหน่อยนะครับนะโอเค นะฮะอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน นะคุณมิมินะครับนะได้คำตอบเนาะ ครับ หน้าสายแบบหมอนะแฟมถามว่าทำอย่างไรนะฮะ ใส่ฟิลเตอร์จ้ะ ฟิลเตอร์ร้วนๆฟิลเตอร์ร้วนๆครับ นี่ว่าจะโทรหาอยู่นะฮะนะ ยังมีโปรเจกต์นะโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ เพื่อปวงชนชาวไทยนะฮะมีโปรเจกต์อยู่นะโอเค จริงๆ ที่นิ่งไปไม่ใช่ฮะรูด เมาส์แล้วไม่เลื่อนฮะอืม เอ่อหมอคะเป็นเนื้องอกเจริญผิดที่จะเป็นต้องผ่ามดลูกไหมสี่สิบปี ไม่ได้จำเป็นทุกรายฮะ ไม่ได้จำเป็นทุกราย ต้องดูอะว่า ของเราเนี่ย มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดหรือเปล่านะครับเนี่ยซึ่งข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดใหญ่ๆนะฮะมีอยู่ห้าอันนะ ล้มเหลวมายาควรเลี่ยงเสี่ยงมะเร็งเร่งมีบุตรและก็อุดลำไส้นะครับนะย้ำอีกทีนะ ล้มเหลวมายาควรเลี่ยงเสี่ยงมีบุตร อ่ะเสี่ยงมะเร็งเร่งมีบุตรแล้วก็อุดลำไส้นะล้มเหลวมาคือเคยได้รับการรักษาด้วยยาแล้วอาการไม่ดีขึ้นฮะ นะอันนี้คือล้มเหลวมานะครับนะ อันที่สองฮะ ยาควรเลี่ยงก็คือว่ามีข้อบ่งห้ามนะในการให้การรักษาด้วยยา ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น จี เอ็น อาร์ เอช agonist นะฮะเป็นกลุ่มโปรเจสติน นะครับ เป็นยา จี เอ็น อาร์ เอช antagonist อะไรคือเป็นข้อแบบบ่งห้ามนะครับนะก็ยาควรเลี่ยงนะเสี่ยงมะเร็งคือ อัลตราซาวด์แล้วนะครับ ส่งเจาะลงเจาะเลือดดูลักษณะถุงน้ำแล้ว กลัวเป็นเนื้อไม่ดีนะอันนี้เสี่ยงมะเร็งนะครับก็ควรจะผ่า เร่งมีบุตรนะครับเพราะข้อมูลณปัจจุบันยังไม่มียาตัวไหนนะที่ จะเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์นะครับและสุดท้ายคืออุดลำไส้ฮะมีภาวะลำไส้อุดตัน นี่คือห้าเหตุผลใหญ่ๆที่จำเป็นต้องผ่าตัดในคนที่เป็นภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ แปลว่าอะไรแปลว่าปวดท้องประจำเดือนเฉยๆเนี่ยใช้ยาได้นะฮะนะนะได้ นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคุณ เอส ดับเบิลยู นะคะนะ คุณต่ายบอกว่า พี่เคยจะผ่าตัดมดลูกนะหมอจัดคิวแล้วแต่พี่กลัวเป็นถุงน้ำในมดลูก ตอนมีรอบประจำเดือนจะปวดท้องแล้วรักษาไงฮะ อ๋อก็แต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วไม่ปวดแล้วนะรอบเดือนจะหมดแล้วอายุเยอะแล้วเนาะนะครับก็ติดตามถ้างั้นก็ ไปคุยกับ เอ่อคุณหมอหน่อยนะฮะนะไปคุยกับคุณหมอหน่อย เนาะบอกหน่อยนะครับว่าอาการดีขึ้นแล้ว อาจารย์คะไม่แน่ใจมีคนถามปริยานการมีบุตรทำให้ลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งปากมดลูกและเต้านมใช่ไหมเต้านมเนี่ยลดฮะ เต้านมเนี่ยลด แต่ข้อมูลของมะเร็งปากมดลูกไม่น่านะ ไม่น่าฮะ แต่เต้านมเนี่ยลดเลยนะครับรวมถึงว่าถ้าสมมติให้นมบุตรด้วยนะครับนะ ก็จะยิ่งลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านมไปอีกนะครับนะโอเค ก็ นั่นแหละฮะอย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีทั้งสองอันถึงจะลดความเสี่ยงก็ตาม แต่ก็ยังแนะนำให้ตรวจ check up นะครับนะ ถ้ามะเร็งเต้านมเนี่ยอายุเกินสี่สิบปีเนาะก็ตรวจอย่างน้อยๆนะสองปีหน นะครับขึ้นอยู่ความเสี่ยงนะแต่ว่าถ้าอย่างน้อยๆสองปีหน ส่วนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าสมมุติว่าตรวจเป็น เอช พี วี ดี เอ็น เอ นะครับนะ ประเทศไทยแนะนำตรวจทุกห้าปี ห้าปีตรวจทีนึงอันนี้คือเฉพาะมะเร็งนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจภายในที่เป็นโรคอะไรนะครับนะ รู้สึกง่วงนอนจังเลยอ่ะง่วงนอนจังเลยจริงๆนะฮะเป็นขอนอนได้ไหมเนี่ยทำไปแล้วกี่นาที อ่ะสิบห้านาทีแล้วกันนะฮะขอทำไม่ถึงสามสิบนาทีเนาะ ดูฮะตาจะปิดอยู่แล้วนะฮะ ตาจะปิดก็ยายจะเปิดนะเพลินพรุ่งนี้ต้องออก โอ พี ดี คนไข้น่าจะเยอะเปิดปีใหม่มานะครับ ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะนะครับนะ อ่ะคำถามสุดท้ายสามีมีปัญหาเรื่อง ปลายตีบนะฮะไปหาคุณหมอได้ไหมต้องไปหาหมอหาหมอสูไม่ได้ฮะให้ไปหาหมอระบบทางเดินปัสสาวะฮะหมอยูโร นะครับนะหมอยูโร โอเคขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย